สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มถูกใจและติดตามของเพจ Facebook กันนะคะ แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ สอง ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นติดตามโปรไฟล์นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมี rate ราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะคะ สี่สองสี่ห้า นะคะ หนึ่งพัน การติดตามในราคา ยี่สิบเจ็ด บาทเอง ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ กันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย บริวารตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ใส่ไป หนึ่งร้อย ในราคา สอง บาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ ก็เลือกสั่งซื้อเข้าไปได้เลยนะคะ ระบบเด้งมาที่หน้าเขียวๆแล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ รอยอดเงินสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติกัน ในแถบนี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะอยู่หน้านี้กันนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เมื่อท่านใดมีปัญหาไม่เข้าเข้าช้านะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์นี้ส่งให้เป็นตัวได้ค่ะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงห้าช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็นไลน์คลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอด Follow ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลย ทางระบบก็ใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการดีๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ แถมยอดก็ขึ้นไวมากๆเลย ลองไปเลือกใช้งานเลือกดูรายละเอียดกันได้นะคะ